ฉันเล่นแอปหาคู่แล้วก็เจอแฟนเก่า ที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว
นั่นใช่ไหมแม่ของเป้อะ สวัสดีค่ะ
ขอบใจนะอีฟที่มางานเป้
อีฟเสียใจด้วยนะคะแม่ แล้วคู่กรณีที่ขับรถชนเป้เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างจ้ะเดี๋ยวเข้าไปทานข้าวกันก่อนแล้วรอฟังพระสวดนะลูก
อีฟนี่แกเลิกกับเป้ไปกี่ปีแล้วนะ
สองปีได้แล้วมั้ง แต่ตั้งแต่เลิกกันไปฉันก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลยอะ
แต่แกสองคนเลิกกันไปก็ไม่มีแฟนใหม่กันทั้งคู่เลยนี่
ก็ไหนแกบอกว่าเจอเป้ในแอปหาคู่ไงฉันว่าคงมีแฟนใหม่ไปแล้วมั้ง
เอ้าถ้าเขามีเขาจะมาเล่นแอปทำไมล่ะ
เป้เขาอาจจะเจอคนใหม่ในแอปนั้นแล้วไม่แน่นะแก ผู้หญิงคนนั้นเขาก็อาจจะมางานนี้เหมือนกัน
ไม่หรอกครับ พี่เป้ยังไม่มีแฟนใหม่
นิว นี่นิวนะเป็นน้องชายเป้อะ
ตั้งแต่เลิกกับพี่อีฟไปอ่ะพี่เป้เขาก็ไม่มีแฟนใหม่เลยครับ
เห็นไหมล่ะแกเองก็เล่นแอปปัดไม่เจอเป้บ้างนะไง
ฉันไม่ได้เล่นนานแล้วลูก
ยังไงก็เข้าไปทานอาหารก่อนได้นะครับ
แกว่าไงนะแกปัดแอปหาคู่เจอเป้เหรอ
ก็ใช่อะดิ
แล้วแกได้ลองปัดขวาปะ
อืม แมทด้วย
แสดงว่าเขาปัดขวาแกก่อนที่เขาจะเสีย ฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไว้เขาทักมาแกค่อยตกใจแล้วกัน
ตอนนั้นฉันก็คิดแบบแป้ง เพราะถ้าเป้ไม่ได้ลบบัญชีก่อนจากไป มันก็ไม่ได้แปลกอะไร จนมาถึงคืนนี้
สบายดีไหมอีฟ
เป้จริงเหรอ?
แต่เป้
อืม เป้ตายไปแล้ว แต่ไม่ต้องกลัว เป้ไม่ได้มาหลอก แค่อยากคุยด้วย
ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าฉันกล้าตอบไป แต่ตอนนั้นความกลัวมันน้อยกว่าความอยากรู้ ฉันคุยกับเป้แทบทุกวัน มีหลายเรื่องที่เราทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันใหม่
ไปกินมาม่าหม้อไฟมาอร่อยไหม
รู้ได้ไงว่าไปกินมา
ก็อีฟบอกเป้เองว่ามีนัดวันเกิดแป้งไม่ใช่เหรอ
เราจำวันสำคัญอะไรของอีฟได้บ้าง
จำได้ จำได้หมดแหละ
ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าได้คุยกับแฟนเก่าที่เสียไปแล้ว แต่ยิ่งคุยก็ยิ่งมั่นใจว่าเขาคือเป้จริงๆ
เรื่องของอีฟ เป้จำได้ทุกอย่างแหละ ขอโทษนะเรื่องตอนนั้น ถ้าเป้ใจเย็นกว่านี้ เราคงไม่เลิกกัน
อีฟเองก็เหมือนกันที่งี่เง่าเกินไป ก็ขอบใจเป้ที่ทนกันมาได้ แต่พอมาคิดดูแล้วในตอนนี้ ถ้าเราเข้าใจกันตั้งแต่ตอนนั้น วันนี้เราอาจจะไม่เลิกกันก็ได้
คิดถึงตอนที่เรายังรักกันเนาะ
ทุกๆคืนที่ได้คุยกับเขา ฉันรู้สึกเหมือนว่าเป้มานั่งคุยอยู่ตรงหน้าฉันเลย ตอนนั้นมีความสุขมากเลยเนาะ
อืม และเป้ก็ไม่เคยเจอใครที่ดีได้เท่าอีฟอีกแล้ว
ไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าดีจริงแล้วเล่นแอปหาคู่ทำไมล่ะ
ก็มีบ้าง ตามภาษาคนโสดอะเนาะ
ถ้าเขาได้อยู่ตรงนี้จริงๆ ก็คงดีสินะ
นี่แกคิดว่าตัวเองคุยกับคนที่ตายแล้วจริงดิ
ฉันว่าเป็นเป้จริงๆนะแก มันมีหลายเรื่องที่ฉันรู้กันแค่สองคนอ่ะ แล้วเขาก็บอกถูกหมดเลย
ไม่มีทางเป็นไปได้อะผีไม่มีจริง
แล้วใครล่ะที่คุยกับฉันอะ
ก็อาจจะมีใครสักคนที่ใช้บัญชีเป้แล้วสวมรอยเป็นเขามาคุยกับแกไง
อ่ะ แล้วแกคิดว่าใครล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีจริงๆอ่ะ จะทำไปเพื่อ แก มัน มันขึ้นว่าเป้ออนไลน์อ่ะ
ไหนแกบอกว่าเขาออนแค่ช่วงเย็นไง นี่เพิ่งบ่ายสามเอง
แก มันขึ้นออนไลน์ใกล้ๆเราเองอะระยะไม่ถึงร้อยเมตรเลยแกดูสิ
เป้ เป้อยู่ที่ไหนตอนนี้
แก
อยู่ใกล้ๆอีฟเนี่ยแหละ
นิว นี่ทำอะไรอ่ะ สนุกมากใช่ป่ะเล่นกับใจคนอื่นเขาแบบเนี้ย
อีฟ อะไรของพี่เนี่ย
อ๋อ เธอเป็นน้องชายเป้นี่ ก็เลยสวมรอยบัญชีเป้มาคุยกับอีฟใช่ไหม
เดี๋ยวนะ พวกพี่พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
แกหาคู่ไง นี่ไง ก็เล่นอยู่ไม่ใช่หรอ
พี่ นั่นบัญชีผม ดูดีๆดิ เห็นไหม ผมนัดคนในแอปมาที่นี่ พวกพี่อะเป็นอะไรกัน นี่พี่เป้จริงๆเหรอ ผมไม่อยากเชื่อเลย
แน่ใจนะว่าไม่มีใครใช้โทรศัพท์เป้จริง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โทรศัพท์พี่เป้เขาหายไปตั้งแต่วันที่ถูกรถชนแล้วอะ ผมว่างั้นเราลองไปหาโทรศัพท์พี่เป้ดูไหมอะ นี่แหละครับ พี่เป้เขาโดนรถชนแถวนี้
ถ้างั้นโทรศัพท์เป้ก็น่าจะอยู่แถวนี้ ปะงั้นเราช่วยกันตามหาเถอะ
เจอแล้วใช่เรื่องนี้ปะ
ใช่พี่ ผมจำเคสเขาได้อะ แต่มันเปิดไม่ติดแล้วอะ ลองไปชาร์จดูไหม โทรศัพท์ติดแล้ว แต่พี่จำรหัสเขาได้ไหมอะ
อืม
หึ จะให้อีฟดูเลยอ่ะ
จะให้อีฟตั้งรหัสผ่านเครื่องให้
แล้วทำไมไม่ตั้งเองอ่ะ
เอ้าอีฟไม่ได้เข้าโทรศัพท์เป้ได้ด้วยไงเผื่อวันหนึ่งอ่ะเป้เป็นอะไรขึ้นมา
พูดอะไรก็ไม่รู้ งั้นตั้งเป็นวันครบรอบของเราวันเดือนแล้วก็ปีจำได้ไหม
เอาเลย
อืม
นี่แกรู้ได้ยังไงอีฟ
มันเป็นวันครบรอบของฉันกับเป้อะ
แต่เอาจริงๆพี่เป้เขาก็เปลี่ยนมือถือทุกปีนะ แต่ผมไม่คิดว่าเขายังจะใช้รหัสเดิมอยู่อะ
นี่เป้เขาไม่เคยลืมแกเลยนะอีฟ
พี่เป้เขารักพี่อีฟมากเลยนะ ไม่เคยคิดจะเริ่มใหม่กับใครเลย
อีฟก็ไม่เคยลืมเป้เลยนะ
เห็นแล้วใช่ไหม ความทรงจำของเราน่ะเป้เก็บมันไว้เสมอนะ
นิว เป้บอกว่า ฝากบอกแม่ด้วยนะว่าพี่รักแม่เขามาก ดูแลแม่ด้วย
เป้ต้องไปแล้วนะอีฟ อีฟก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
เป้ เป้จะไปไหน
เป้รักอีฟนะ รักเหมือนเดิม รักตลอดไป
เป้ เป้จะไปไหนอะเป้ เป้
ลองเช็คดูไหมครับ แอปหาคู่ในเครื่องพี่เป้
ไม่เห็นเขาคุยกับใครเลย แล้วจะโหลดมาทำไมอ่ะ
พี่เป้เขาเคยคุยกับผมเรื่องนี้อยู่นะ
อะไรอ่ะ
ช่วยดูให้หน่อยสิ ฉันสมัครแอปหาคู่ไว้อะเล่นไม่เป็น
แหม เบื่อความโสดแล้วสินะ
เปล่า ฉันลองโหลดดูอะเผื่อจะเจออีฟในนั้น
แฟนเก่าพี่อะนะ ก็เพิ่งเลิกกันไปเองนี่ไม่กลับไปง้อเขาดีอะ
อีฟบล็อกฉันทุกช่องทางเลยดิ ไม่รู้จะติดต่อเขายังไงดีอะ
ก็ ทักบอกเพื่อนเขาก็ได้ไม่งั้นพี่ก็ไปหาเลยดิ
อีฟคงไม่ให้อภัยฉันแล้วอะ อีกอย่างฉันไม่อยากรบกวนคนอื่นด้วย
แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าแอปเนี้ยถ้าอีกฝ่ายเขาปัดทิ้งอ่ะพี่กับเขาก็ไม่ได้คุยกันเลยนะ
ก็ลองดูอ่ะ ได้ก็คุย ไม่ได้ก็ทำใจว่ะ
ถ้าพี่ยังรักเขาอยู่อ่ะแล้วพี่จะบอกเลิกเขาทำไม
ก็ตอนที่ทะเลาะกันอ่ะ มันไม่อยากไปต่อแล้วดิ แต่พอตอนนี้ไม่มีเขา มันก็เศร้าว่ะ
แล้วพี่อยากคุยอะไรกับเขาอ่ะ ให้ผมส่งข้อความไปบอกพี่เขาได้นะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากบอกอีฟด้วยตัวเองว่ะ
เออ มาเดี๋ยวบอก นี่ตอนแรกพี่ก็เข้าตรงนี้ก่อน
อืม
แล้วก็หา นี่ปัดมา
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
สิ่งที่เขาอยากบอกพี่ เขาคงพูดไปหมดแล้วสินะ
อีฟ บัญชีเป้มันเด้งออกแล้วอ่ะ
บัญชีเป้มันลบไปแล้วอะ
พี่เป้เขาคงหมดห่วงแล้วล่ะครับ
แกนี่ก็ดีเนาะ มาเยี่ยมแม่เป้เขาบ่อยเลย
นิวบอกว่าแม่เขาชอบเวลาฉันมาหา ฉันเองก็อยากดูแลแม่เป้ด้วย
อืม ดีแล้ว เออ ฉันเอาเรื่องแกอะไปเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่มีใครเชื่อเลยนะ
สำหรับฉันแม้จะฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันก็เชื่อว่าฉันได้คุยกับเป้จริงๆ และถ้าฉันยังส่งข้อความคุยกับเขาได้อีก ฉันก็อยากจะทักทายเขาไปว่าสบายดีใช่ไหมเป้